ผลโพลออกมาต้องถามเลย
ค่ะ
ถามเป็นภาพใหญ่คุณเท้งก่อน เสียขวัญไหม
ไม่ได้มีการเสียขวัญใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ประมาท
อืม อืม
คือทุกๆสนามการเลือกตั้ง
อืม
ทุกๆสนามการเมืองเนี่ย
อืม
ยังไงก็ตามมีขึ้นมีลง
อืม
วันหนึ่งที่เราขึ้นไปสู่จุดสูงสุด เราเองก็ต้องไม่ประมาทตัวเอง ก็ต้องพยายามทำตัวเองให้ดียิ่งขึ้น
ครับ
วันหนึ่งที่กระแสอาจจะมีการลดลงบ้าง
อืม
ก็เป็นข้อสะท้อนเตือนใจให้เราต้องทำงานให้หนักขึ้น
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพของผลโพลจะมีนักวิเคราะห์ออกมาวิเคราะห์ต่างๆนานาเนี่ยผมคิดว่าเราก็รับฟังไว้เพื่อที่จะเอากลับมาปรับปรุงตัวเอง
อืม อืม อืม
ในขณะเดียวกันก็ต้องขอบคุณนะครับประชาชนทุกคนที่สะท้อนออกมาผ่านผลโพลเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีอะไรที่เราสามารถอุดช่องว่าง
อืม
นะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยในการเลือกตั้งปี70เราทำตัวเองได้ดียิ่งขึ้น ก็จะกลับมาพัฒนาต่อ
คุณเชื่อผลสะท้อนนี่ไหม
ครับ
ว่าคะแนนนิยมของพรรคประชาชนซึ่งเคยเป็นก้าวไกลลดลง
ผมไม่ได้คิดว่าในภาพใหญ่ มันทำให้คะแนนนิยมของพรรคลดลงนะครับ
อืม
อย่างที่บอกว่าทุกสนามการเลือกตั้งมีทั้งขึ้นมีทั้งลง
อืม
และหากเราไปโฟกัสมองในจุดเล็กๆบางทีมันเป็นแค่ระลอกคลื่นเล็กๆแต่ถ้าเรามองในภาพใหญ่จริงๆเนี่ยบางทีกระแสณตรงนั้นผมว่ายังไม่ได้เปลี่ยนไปขนาดนั้นนะจากการลงพื้นที่พบพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่างๆเนี่ยผมคิดว่า คนส่วนใหญ่ยังต้องการการเมืองที่ดีขึ้น
อืม
แล้วย้อนกลับไปนั่นก็คือจุดตั้งต้นของพรรคอนาคตใหม่ว่าทำไมเราถึงตัดสินใจเข้ามาทำพรรคการเมืองนี้ตั้งแต่แรก
อืม
เพราะเราคิดว่าระบบการเมืองในปัจจุบันยังไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นเป็นโจทย์ใหญ่มากกว่าที่ผมคิดว่ากระแสตรงนี้ไม่มีใครมาเปลี่ยนได้ ครับ
ยังเชื่ออย่างนั้น
เชื่อมั่นเกิน 100% ครับเป็นอย่างนั้น
ถึงแม้ว่าถ้าเราดูคะแนนพรรคขอดูคะแนนพรรค เปรียบเทียบด้วย เนี่ยดูนะวันนี้จะวิเคราะห์กัน ฝ่ายบุญนี่ก็มาด้วยคุณสรายุทธนะ
ครับ
ดูเลย เขารายไตรมาสแปลว่าไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ย พรรคประชาชนเกือบ 50% สูงสุดไตรมาส2เลย แล้วจากนั้นโดนยุบ แล้วพอมาครั้งล่าสุดไตรมาส3เหลือแค่34เนี่ย พรรคเพื่อไทยเขาเนี่ย คู่แข่งผมถามได้เพราะเป็นคู่แข่งโดยตรงถูกไหม เขาเคยอยู่22ลดลงมาครั้งที่2เหลือ16เอง แล้วมาโดดขึ้นไป27ช่องว่างห่างเพียงแค่7ถ้าเทียบกับช่องว่างเมื่อครั้งที่1ห่างกันมากกว่าเท่าตัว ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันสะท้อนภาพไหมว่าพรรคประชาชนตกต่ำ
อย่างที่บอกว่าถ้าย้อนดูตามผลสำรวจนะพี่ยุทธ
อืม
ก็คือตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใช้ชื่อพรรคประชาชนก็คือเป็นพรรคก้าวไกล
อืม ใช่
ทีนี้ถ้าจะให้ผมวิเคราะห์เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นระลอกคลื่นเล็กๆบางทีมันอาจจะเกิดผลบ้างจากสถานการณ์การเมืองที่ผ่านมา
อืม อืม
ซึ่งมีหลายปัจจัย
อืม
ผมเองก็คงไม่ได้ไปสรุปว่าเกิดจาก ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งไม่ได้เกิดจากการยุบพรรคไม่ได้เกิดจากตัวหัวหน้าพรรคไม่ได้เกิดจากผลการเลือกตั้งแต่ทุกอย่างมันเป็นบริบทของมัน
อืม อืม อืม
นะแต่ถ้าหาก ย้อนออกมาดูในภาพรวมเนี่ยตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ก้าวไกลเนี่ย
อืม
เราก็จะเห็นว่าตอนมาเป็นก้าวไกลทำงานคู่ขนานกับคณะก้าวหน้าในสนามการเลือกตั้งหลายๆครั้งก่อนที่จะมาการเลือกตั้ง66เนี่ย
อืม อืม
จริงๆเราชนะได้น้อยสนามเหมือนกันนะครับอันนี้อยากจะให้มองเห็นในภาพรวมว่าตอนเลือกตั้งปี6แต่เราก็สามารถกลับมาเป็นพรรคการเมืองอันดับหนึ่งได้
อืม
เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะมีกระแสขึ้นบ้างลงบ้างเป็นเรื่องปกติของการเมืองซึ่งหน้าที่ของพวกเรากับของผมกับพี่ติ่งเนี่ยก็คือกลับมาเอา
อืม
feedback มาพัฒนาตัวเองแต่อยากให้เชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยในภาพใหญ่จริงๆเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ยังไม่เปลี่ยน
อ๋อ
ครับ
คือ อีก2 ปีกว่าจะไม่ใช่แบบนี้
มันอยู่ที่การทำงานของพวกเราด้วย
อืม
คือถ้าพวกเราทำงานอย่างแข็งขันเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านเชิงรุก
อืม
นะครับที่ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเราเป็นฝ่ายแค้นหรือเปล่าแต่ไม่ใช่เราทำหน้าที่ฝ่ายค้านเชิงรุก
เออ
แล้วแสดงผลงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็น
อืม
นะครับผมเชื่อว่าเนี่ยมันจะส่งต่อถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าได้
คือตอนนั้นยุบอนาคตใหม่ คนสำคัญถูกตัดสิทธิ์คือธนาธรปิยบุตรพรรณิกา
ใช่ครับ
แล้วก็เกิดพรรคก้าวไกล มีพิธาชัยธวัฒน์ ขึ้นมาถูกไหมฮะ
ครับ
พอนึกย้อนไปตอนนั้นพอจำได้ไหมคุณทำงานเบื้องหลัง
คือ
ช่วงที่โดนยุบใหม่ๆและรุ่นใหม่ขึ้นมาเป็นยังไง
โอ้ถ้าดูโพลนะครับ คุณพิธาเนี่ยไม่ถึง 5%
ค่ะ
ใช้คำนี้แล้วกันคุณพิธามีไม่ถึง 5% ณวันนั้น กว่าคุณพิธาจะขึ้น 10% เนี่ยใช้เวลาประมาณปี 6 เดือนหรือปี 9 เดือน
เกือบ2 ปี
เกือบ 2 ปีเกินจริงจะถึง 10% นะครับ ดังนั้นเนี่ย
หมายถึงเริ่มต้นเนี่ยคุณพิธาขึ้นมาใหม่ๆ 5% เอง
ไม่ถึงด้วย 3-4% ถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณ 3-4% แล้วกว่าจะถึงเลข 10 เนี่ยใช้เวลาประมาณปีครึ่งอย่างน้อย
เออ
นั่นคือตอนอนาคตใหม่และเราแพ้แทบทุกการเลือกตั้ง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อมก็แพ้หมดนะครับอบจ.ไม่ได้แม้แต่ที่เดียว
ที่ไปทำคณะก้าวหน้าตอนนั้น
ใช่ครับแล้วก็เลือกตั้งซ่อมบางแห่งเราแพ้แบบหลักพันต่อหลายหมื่นนะ
อืม
ถ้าชุมพรเราได้สัก 5,000 ในขณะผู้ชนะ 4-5 หมื่น
อืม
สงขลาก็เช่นเดียวกันเราได้ 8,000 ผู้ชนะได้สัก 4-5 หมื่นอย่างเงี้ยคือมันแทบจะทุกคนเลยประเมินว่าเราได้ 20-30 ที่นั่งไงครับ เพราะว่ากระแสตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นทำให้คนส่วนใหญ่ประเมินว่า
อ๋อ
ก้าวไกลไม่มีทางเกิน 30 ที่จริงไหมครับ
อ๋อนึกย้อนไปตอนนั้น
ใช่ครับ
คือแพ้ยับเลย
แพ้ยับ
ตั้งแต่อนาคตใหม่ถูกยุบ
ครับ
เป็นก้าวไกลในช่วงแรก
ครับ
ปี2 ปีแรกเนี่ยยับเลย
ถูกต้องครับ
ยับแบบชนิดที่แพ้เป็น8 เท่า10 เท่าเลยนะ
ถูกต้องครับ
แต่มันก็เกิดปรากฏการณ์ในการเลือกตั้งปี66
ถูกต้องครับ
ที่เหนือความคาดหมายคือชนะเป็นอันดับหนึ่ง
ถูกครับ
ก็มันจะสื่อมาหมายว่ายังไง
คือผมคิดว่า
ตอนนี้ดีกว่าตอนนั้นเหรอ
ผมกำลังสื่อความหมายว่าการที่วันนี้กระแสความนิยมเราอาจจะลดลง
อืม
นะครับแต่ไม่ได้บอกในอีก4 ปี 3 ปีข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงยังเกิดขึ้นได้นะครับขึ้นอยู่กับการทำงาน
อืม
ถ้าสังเกตได้ตอนนั้นพรรคก้าวไกล
อืม
แรกๆคนก็ยังไม่เชื่อมั่นแต่หลังจากมีการทำงานในสภาผ่านการอภิปรายหลายครั้ง
ครับ อืม อืม
คนก็เชื่อมั่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เราเห็น
อืม
ดังนั้นระยะเวลาอีก2ปี3ปีเนี่ยผมคิดว่ายังมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ นะครับยังบอกไม่ได้นะเวลานี้
อืม
โดยเฉพาะที่คุณเท้งบอกว่าหลังจากนี้ไป
อ่ะ อืม
จริงๆภายในพรรคเราก็พูดเสมอว่าเราพยายามที่จะสู้กับตัวเองในอดีต
ครับ อืม อืม
นะครับก็คือสู้กับ แข่งขันกับตัวเองเมื่อวานนี้
อืม
ดังนั้นผมก็เชื่อว่าหลังจากพรรคนิ่งขึ้นนะครับกลับมาสู่การทำงานมีสมาธิในการทำงานมากขึ้นเนี่ยเราก็น่าจะไปได้ดีกว่าปัจจุบันนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นผมก็ยังไม่หวั่นไหวอะไรไม่รู้สึกอะไรกับ ผลที่ออกมาเยอะมากนะครับแค่รู้สึกว่าเราต้องปรับปรุงตัวเองแต่ไม่ได้หวั่นไหวในเชิงว่าครั้งหน้าเราจะสู้ได้ไหมอย่างเงี้ยผมยังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะครับ
อืม อืม อืมก็คือยังไม่แสดงความมั่นใจไปถึง70
ครับ
แต่ขณะนี้แปลว่าถ้าเกิดเลือกตั้งวันนี้มีโอกาสแพ้นะ
คืออย่างนี้ครับคุณ สรยุทธ์คือผมคิดว่า
อืม
ประชาชนเนี่ยจะฟังเมื่อเข้าสู่การเลือกตั้งนี่คือสิ่งที่ผมเห็น จากการทำงานการเมืองมาตลอดเนี่ย
หมายถึงมันจะไปรับฟังแบบพีคๆเนี่ยเมื่อเข้าสู่ช่วงเลือกตั้ง
ถูก ใช่2 เดือนก่อนการเลือกตั้งเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนทั้งประเทศฟัง
อืม
ดังนั้นณเวลานั้นเนี่ยในเมื่อประชาชนกำลังอยู่ในโหมดที่ฟังเนี่ย
อืม
เรามีข้อเสนออะไร นะครับเราเตรียมความพร้อมแค่ไหน
อืม อืม
ผมคิดว่าการกระแสของเราที่เพิ่มขึ้นสูงอย่าง2เท่าตัวในช่วงเวลา2
อืม
เดือน
อืม
ก็มาจากปัจจัยนี้ ในวันที่ประชาชนตั้งใจฟังเนี่ยเราคือผู้นำเสนอได้ดีที่สุด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายที่ชัดเจน
ครับ
นะครับหรือตัวผู้สมัครของเราที่มีความโดดเด่น
อืม
ทำให้ประชาชนเชื่อมั่นเราณเวลานั้น
อืม
นี่คือสถานการณ์ปกติ ถ้าสังเกตดูนะครับคือความอย่างผมทำในพรรคเนี่ยเรามองเห็นตลอดนะครับว่าหลังการเลือกตั้งมาพอจบเรื่องตั้งรัฐบาลเนี่ยกระแสความนิยมของเราก็ลดลง
อืม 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 อืม
ปฏิสัมพันธ์ระหว่างเรากับสมาชิกเรากับประชาชนลดลงอย่างเห็นชัดเจน
อืม
แล้วก็กลับมาใหม่อีกครั้งตอนตัดสินใจยุบพรรคตอนโดนที่มีคำตัดสินคำพิพากษาวันที่30
อืม
มกราเนาะ 31 มกรา
อืม
ก็ความสนใจเข้ามาอีกครั้งหนึ่งช่องทางของ
ไอตอนนั้นคดีล้มล้าง
ใช่ครับช่องทางการ
ก่อนที่จะมายุบพรรคไม่ในเวลาต่อมาอืม
ใช่ครับคือเราสังเกตได้จากปฏิกิริยาของประชาชนที่ส่งเข้ามา
อืม
ในทางไลน์ทางอะไรที่เราดูแลอยู่นะครับ
อืม อืม
แล้วก็เงียบไปอีกนะครับก็เงียบไปนานจนกระทั่งมาสู่การยุบพรรคก็กลับมาใหม่
อืม
นะครับกลับมาใหม่แล้วก็ค่อยๆลดลง
อืม
ตอนนี้ก็กำลังลดลงอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับปกติแล้ว
จะลดกว่านี้อีกไหม
ก็จะนิดหน่อย แต่เรากำลังจะ
อ่ะ
เริ่มทำกิจกรรม
อืม
ดังนั้นมันก็คงไม่ได้ลดไปกว่านี้เยอะนะครับหมายความว่า ตอนนี้พรรคเองเริ่มจะดำเนินกิจกรรมแล้ว
อืม
ในเดือนนี้นะครับ
ครับ
ดังนั้นเราก็น่าจะเพิ่มขึ้นความนิยม
ที่ผมถามคุณสรายุทธก็เพราะว่าเป็นผู้ที่อยู่มาตั้งแต่อนาคตใหม่
ครับ
ก้าวไกลแล้วก็มาถึงพรรคประชาชน
ครับ
ก็เลยถามไปปรากฏการณ์ที่วันต่ออีกนิดนึงเถอะ ตอนนั้นเนี่ยก่อนเลือกตั้งก่อนจะเข้าสู่การรณรงค์เต็มรูปแบบ ในโพลหรือในใครต่อใครคาดว่าเพื่อไทยอันดับหนึ่ง
ถูกครับ
พรรคก้าวไกลอันดับสอง
ถูกครับ
ตอนนั้นก้าวไกลประเมินสูงสุดในช่วงแรกของการรณรงค์90อย่างมากก็เก่งแล้วนะ
คือผมคิดว่ามันเป็น2ช่วงนะครับสำหรับผมเนี่ย ช่วงแรกก็คือปี 65 ประมาณสัก
อืม
กันยาเนาะ
อืม
สิงหากันยา
อืม
ตอนนั้นเรานั่งประเมินกันว่า มันจะไปได้แค่ไหนในท่ามกลางที่กระแสความเชื่อมั่นของนัก
อืม
ติดตามการทางการเมืองที่คิดว่าเราคงได้ไม่เยอะเนี่ย
อืม
ตอนนั้นเราตั้งเป้าว่าต้องไม่น้อยกว่าเดิม กันยา65
ไม่น้อยกว่าเดิมก็ประมาณเท่าไหร่
70 ขึ้นไป
70
ครับตอนนั้นตั้งเป้า70 ขึ้นไป <coughs> ผมคิดว่าสิ่งที่มามีนัยยะเนี่ยก็คือหลังเดือน มีนา นะครับมีนาประมาณปลายเดือนมีนาก่อนจะเข้า
หลังจากยุบสภา
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอเลือกตั้ง14พฤษภาคม
ใช่ครับ
อืม
ก็หลังจากนั้นพอยุบสภาปั๊บตอนนั้นเริ่มมีเวทีดีเบต เราก็เริ่มมองเห็นแล้วว่ามีโอกาสไปถึง 100นะครับก็ทำไปก็เป้าหมายเราขยับไปสู่100หลังจากนั้นช่วงเมษาก็คือช่วงสงกรานต์
อืม อืม อืม
ช่วงนั้นวันหยุดยาวนะครับผมก็อยู่ออฟฟิศทั้งตลอดช่วงนั้นก็ประเมินจากสิ่งที่เรามองเห็นเราไม่ได้ทำโพลเราเลยมองจากปฏิกิริยาของประชาชนฟังจากเครือข่าย
ครับ อืม อืม อืม
วันนั้นเรามั่นใจว่าผมมั่นใจว่าเราได้ไม่น้อยกว่า124เขต ในหลังสงกรานต์ช่วงสงกรานต์เนี่ย
อืม
ซึ่งตอนนั้นคนก็ยังไม่เชื่อนะครับว่าเราจะไปเกิน100 ดังนั้นเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงช่วงเลือกตั้งช่วง1เดือน2เดือนเรื่องช่วงเลือกตั้งสำคัญมากนะครับผม
พลิกทุกอย่างเลย
พลิกทุกอย่าง
ตอนนั้นถึง120กว่าที่ประเมินหลังสงกรานต์ก็ยังเป็นอันดับ2ถูกไหม
ใช่
เพื่อไทยอันดับหนึ่ง
ใช่ยังอยู่
แต่หลังจากนั้นมันเกิดปรากฏการณ์พลิก เพื่อไทยเป็นอันดับ2 141ก้าวไกลเป็นอันดับ151ผมก็เลยจะถามต่อมันมีส่วนมีลุงไม่มีเรา ของแคมเปญคุณพิธาและก็พรรคก้าวไกลตอนนั้น ผมถามต่อไปสักนิดหนึ่งเพื่อจะได้ดู ครั้งหน้าจะไม่มีฝ่ายตรงข้ามที่เป็นลุงแล้วนะ มันไม่มีอีกแล้ว
ครับ
กระแสที่ทำให้ก้าวไกลพีคขึ้นสู่จุดสูงสุดก็คือฝั่งตรงกันข้าม กับคณะรัฐประหารเดิมถูกไหม
ครับ
ต้องยอมรับตรงนี้ถูกไหมฮะ
คือผมคิดว่าตีความได้หลายแบบแต่
คือของเพื่อไทยเนี่ยถูกจับให้กลายเป็นว่า ไม่สุดแบบก้าวไกลในโค้งสุดท้าย
ผมขออธิบายอย่างนี้ดีกว่าครับ
เชิญ
ครับผมคิดว่า คือด้วยบริบทการเมืองณปัจจุบันเนี่ยพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้หัวเลี้ยวหัวต่อช่วงเลือกตั้ง 2-3 เดือนสุดท้ายเนี่ยเราจะไปได้ถึงไหน คือถ้าพื้นฐานที่เราสร้างพรรคมาไม่ดีพอไม่ว่าเราจะดีเบตได้ดีขนาดไหนคะแนนก็จะไปไม่ถึง
หมายถึงคุณต้องสร้างต้นทุนตอนนี้ก่อน
ต้องสร้างต้นทุนตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งอนาคตแน่นอนที่สุดเป็นอย่างที่พี่ยุทธว่าบริบททางการเมืองเปลี่ยน
มันไม่มีแล้วนะ
แน่นอนใช่ครับผมกำลังจะอธิบายต่อว่าสิ่งที่ผมพี่ติ่งแล้วก็พวกเราทุกคนกลับมาสัมมนาภายในพรรคที่ผ่านมาเนี่ยที่สัมมนากับเครือข่ายสัมมนากับสสสัมมนากับสมาชิกเนี่ย
ครับ
เราวางปรับยุทธศาสตร์พรรคกันใหม่หมด ผมยกตัวอย่างเป้าที่เราตั้งเป้าหมายไว้ในใจเนี่ย จากเดิมนะครับที่เราบอกว่า เราได้112เขตนะครับแล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์ที่นำมาสู่151ที่นั่งเนี่ยครั้งหน้าถ้าเราตั้งเป้าขั้นสูงว่าเราต้องได้270ที่นั่งเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าคะแนนความนิยมในระดับประเทศเราต้องได้ถึง 50% เพื่อเอาปาร์ตี้ลิสต์มาก่อน50ที่
ครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งเลยอันนี้คือเป้าที่เราต้องตั้งไปให้ถึงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยแปล
คือทั้งที่เราได้31ใช่ไหม
ครับ
ต่อ
จาก5สมมติคะแนนความนิยมครึ่งหนึ่ง50แปลว่าจาก270ถอดลงมาก็คือต้องได้เขต220เขต220แปลว่าเราต้องได้มากจาก112เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก100กว่าเขต
โอ้โห
อันนี้คือเป้าที่เราตั้งว่าเราต้องแข่งกับตัวเองเพื่อไปให้ถึงนะครับถามว่าเราถอดแบบตัวเลขแบบนี้ออกมาเนี่ยแล้วจะปรับปรุงกระบวนการทำงานภายในพรรคอย่างไร แน่นอนที่สุดเรารับฟังทุกข้อคิดเห็นที่บางครั้งเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคเด็กเกินไปไหม อดีตพรรคก้าวไกลเนี่ยเราอยู่แต่ในโลกตัวเองไหมไม่เคยทำงานร่วมกับคนอื่นทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้หรือเปล่า เพราะนั้นทุกอย่างมันจะกลับมาปรับเรื่องของบุคลิกของพรรคการทำงานของสสทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อต่อจากนี้เราตกผลึกกันมาพอสมควรนะครับว่าการทำงานต่อจากนี้อีก2ปีกว่าๆจนถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยสิ่งที่พรรคประชาชนต้องทำงานอย่างหนักและพิสูจน์ให้ได้ก็คือเราในฐานะปัจจุบัน มาเป็นสสทำงานรับใช้ประชาชนทุกคนเดินหน้าทำงานเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลผมเชื่อว่าเราสามารถทำงานส่งประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้
เพราะฉะนั้นก็คือ จะทำงานจากนี้เป็นต้นไปจนถึงวันเลือกตั้ง
ครับอันนี้คือข้อแรกก็คือเรื่องของการเดินหน้าทำงาน
ไอ้กระแสณเวลาของสุดท้ายรณรงค์มันเป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ไม่ใช่ทั้งหมดครับอย่างที่สองที่ผมคิดว่าสำคัญไม่แพ้กันก็คือการแสดงความพร้อมว่าวันหนึ่ง ถ้าประชาชนไว้ใจเราเราพร้อมบริหารประเทศเพราะนั้นต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยการนำเสนอทุกอย่างของพรรคประชาชนที่มีข้อเสนอไปยังรัฐบาลเราจะไม่ติอย่างเดียว แต่เราติแล้วเราต้องมีข้อเสนอที่ดีกว่า เพื่อให้ประชาชนเห็นทางเลือกว่าพรรคประชาชนเราไม่ได้มาเพื่อวิพากษ์วิจารณ์อย่างเดียวแต่เรามาแล้วเนี่ยเรามีข้อเสนอที่วันหนึ่งถ้าเรามีอำนาจรัฐ สิ่งที่ดีกว่าต่างๆเหล่านี้ประชาชนจะได้ประโยชน์ เพื่อแสดงความพร้อมของเราว่าครั้งหน้าเราถ้าเรามีอำนาจเราพร้อมบริหารประเทศ อันนี้คือข้อที่2นะครับ
อืม
ข้อที่ 3 ผมคิดว่าสำคัญไม่แพ้กันก็คือการรักษาจุดยืนอุดมการณ์พรรคเราทำงานการเมืองแบบตรงไปตรงมา
อืม อืม
สัญญากับประชาชนแบบไหนก่อนเลือกตั้ง
อืม
หลังเลือกตั้งเป็นแบบนั้น
ครับ
นะครับการนำเสนอนโยบายทุกอย่างที่ส่งผลประโยชน์ต่อประชาชนคนส่วนใหญ่
อืม
ผมคิดว่าเราต้องรักษาไว้
อืม
ปฏิเสธไม่ได้จากอนาคตใหม่ก้าวไกล จุดแข็งของอนาคตใหม่ก้าวไกลพรรคประชาชนก็คือการรักษาจุดยืนทางการเมืองอุดมการณ์และนโยบายเพื่อตอบโจทย์คนส่วนใหญ่
อืม
ถ้าเราไม่รักษาส่วนนี้ไว้ เรายอมที่จะ แลกหลักการบางอย่าง เพื่อที่จะไปตอบโจทย์การเมืองบางอย่างเนี่ยผมว่าเราก็จะเสียฐานที่มั่นเดิม เพราะฉะนั้นทั้ง 3 ข้อครับกลับมาเรื่องเดิมก็คือ 1 การรักษาเขตเดิมขยายเขตใหม่
อืม
ทำยังไงซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมมีบางอย่างมาเล่าให้ฟัง
อืม
อย่างที่ 2 ทุกข้อคิดเห็นที่ไปยังรัฐบาล
อืม
เพื่อไม่ให้ภาพออกมาดูว่าเราติอย่างเดียว แต่เราพร้อมบริหารด้วยเพราะนั้นเราต้องมีข้อเสนอที่ไปไกลกว่ารัฐบาล
อืม อืม
ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องในการรักษาอุดมการณ์และก็จุดยืนทางการเมือง
คือที่ผมถามคุณเท้งและคุณติ่ง ก็เพราะพรรคประชาชนหรือก้าวไกลเดิมตั้งแต่ตอนก้าวไกลแล้ว เขาเคยมาคุยซึ่งมันก็จะคุยกันแบบนี้ก็คือจริงๆมีการทำงานเบื้องหลังดูเป็นรายเขตเลย ว่าเขตนี้แพ้เท่าไหร่ยังไงคู่แข่งจะเป็นใครอะไรยังไงแล้วก็ประเมินกันไปแล้วถึงเวลามันถึงคือทำเป็นวิทยาศาสตร์ถูกไหม
ก็อย่างนั้นครับต้องประเมิน
แต่อย่างที่ผมย้อนกลับมา คุณเท้งตอบไปแล้วว่ามันเป็นแค่ตัวเสริม ไอ้เรื่องกระแสในวันเลือกก่อนลงคะแนนเดือนสุดท้าย2 เดือนสุดท้าย แต่หลายคนก็บอกเป็นตัวชี้ชัดนะ เพราะว่า เหมือนคราวที่แล้วเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับสองขั้วอำนาจเลยไม่ใช่สองขั้วสองแนวความคิด พรรคแนวความคิดหนึ่งก็คือพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติกลุ่มนี้ อีกแนวความคิดหนึ่งก็คือ พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย แต่เปลี่ยนแต่ว่าก้าวไกลมาในโค้งสุดท้ายมีความเข้มมีลุงไม่มีเรา กว่าเพื่อไทยเขาจะพูดถึงเรื่องมีลุงไม่มีเราเนี่ยเขาช่วง2 วันสุดท้าย3 วันสุดท้ายนั่นน่ะ มันก็เลยเป็นปัจจัยชี้ชัยชนะผมจะถามคุณสรยุทธว่า คือ คราวนี้มันจะเป็นกลายเป็นว่าฝั่งหนึ่งเป็นรัฐบาลปัจจุบันซึ่งกำลังเร่งสร้างงานเศรษฐกิจ ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับกรณี รัฐประหารแล้วนะ สู้ได้ไหม
คือผมคิดว่าอย่างที่คุณเท้งบอกการคำว่ามีลุงไม่มีเราเนี่ยจริงๆเบื้องหลังมันคือจุดยืนที่มั่นคงและความตรงไปตรงมา
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราไม่รู้หรอกอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะมีประเด็นไหนแต่ผมเชื่อว่าประชาชนอยากเห็นนักการเมืองที่ตรงไปตรงมา
อืม อืม
ถ้าเราสังเกตนะครับผมคิดว่าถ้าเรารักษาตรงนั้นได้เนี่ย
อืม
ความนิยมที่เราเคยได้รับก็ยังคงมีอยู่แต่แน่นอนนะครับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรเนี่ยผมคิดว่าพรรคประชาชนก็จำเป็นจะต้องมี
อืม
ทางออกมีนโยบาย
อืม อืม
ที่ตอบโจทย์ประชาชนเชื่อมั่นเนี่ยผมคิดว่าก็จำเป็นเหมือนกัน
อืม อืม จำเป็น
ซึ่งเวลาหลังจากนี้ไปเราก็ต้องทำตรงนี้ให้ได้เช่นเดียวกัน
อืม อืมอืม
นะครับ